สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Mantra ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสาร รีวิวรถยนต์และข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ วันนี้เราจะมาพูดถึง Ford Ranger รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่หลายคนรอคอย และมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากมาย ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆ และรีวิวเด็ดๆ จากเรา Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งดีไซน์และสมรรถนะภายในตัวรถภายนอกมีการออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีความแข็งแกร่ง พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่สว่างชัดเจนและทันสมัยรวมถึงเส้นสายตัวถังที่ดูสปอร์ตและบึกบึนไปในตัว รูปลักษณ์โดยรวมทำให้ Ford Ranger รุ่นนี้มีความโดดเด่นในตลาดรถกระบะที่มีการแข่งขันสูง การออกแบบใหม่ยังช่วยเพิ่มความสามารถในการลุยและใช้งานได้ดีขึ้น ทั้งทางเรียบและทางวิบาก ในส่วนของขุมพลัง Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเป็นขนาดเครื่องยนต์ที่เหมาะสมกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือออกไปลุยเส้นทางที่ยากลำบาก นอกจากนี้ยังมีระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น เทคโนโลยีนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่ Ford ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้โดยสารใน Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า อย่างมากระบบความปลอดภัยมาตรฐานอย่างเช่น ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ถูกติดตั้งมาให้ครบถ้วนนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเหล่านี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานรถในทุกสภาพถนน นอกจากระบบความปลอดภัยแล้วยังมีการติดตั้งกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้การถอยจอดและการขับขี่ในเมืองเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงมีความนุ่มสบายทั้งเบาะคนขับและผู้โดยสาร หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าถึงแผนที่ เพลงและโทรศัพท์ได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงรอบทิศทางและการควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติ เพื่อให้ทุกการเดินทางเป็นไปอย่างสบายและน่าประทับใจ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า คือระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแรงและมั่นคง ระบบกันสะเทือนหลังแบบแหนบที่ปรับปรุงทำให้การบรรทุกของหนักยังคงสมรรถนะที่ดี และยังมีระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะขับขี่บนถนนขรุขระทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้รับความสบายแม้ในเส้นทางที่ไม่เรียบ สำหรับการออกแบบภายนอก Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และยางแบบออฟโรดที่ช่วยเสริมสมรรถนะในการลุย ทางด้านการบรรทุก Ford Ranger มีความจุในกระบะหลังที่กว้างขวาง รองรับน้ำหนักได้มากทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและในงานหนัก นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันเสริมอย่างเช่น ระบบเปิดปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้า และระบบล็อกกระบะหลังที่เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัย Ford ยังเสริมฟีเจอร์ความทันสมัยด้วยระบบการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือที่ช่วยให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบสถานะของรถ เช่นตรวจสอบระดับน้ำมันแจ้งเตือนการบำรุงรักษารวมถึงระบบล็อกปลดล็อกประตูระยะไกล ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้งานมากขึ้นในยุคดิจิทัล สรุปแล้ว Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความสะดวกสบายในรถยนต์หนึ่งคันที่ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองการทำงาน หรือการเดินทางไกลด้วยการออกแบบที่ทันสมัยระบบความปลอดภัยครบครัน และเทคโนโลยีที่ตอบสนองทุกความต้องการทำให้ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดรถกระบะรุ่นใหม่ในปีนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Mantra เพื่อรับชมรีวิวและข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆก่อนใครขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ